อุ้ย อุ้ยอย่างหนออุ้ย สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลุงคริสก็เดินทางมาถึงเมืองไทยเราแล้วนะคะป้าเพชรซี่ก็เนี่ยค่ะกับลุงนะคะลุงคองของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะก็ไปรับลุงคริสนะคะแล้วก็มาจากบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงตีนเมืองแล้วนะคะ เครื่องบินลุงคริสก็คือตอนนี้เดินทางมาจากสุวรรณภูมินะคะเดินทางมาจากสุวรรณภูมิแล้วก็รอขึ้นเครื่อง เพราะว่าเครื่องมาจากอุบลนะคะเครื่องจากสุวรรณภูมิมาอุบลเนี่ยก็ต้องรอนะตอนนี้น่าจะลงใกล้ใกล้ๆเราจะไปถึงนี่แหละค่ะก็นี่ค่ะตีนเมืองแล้วค่ะ ข้างหน้าก็เป็นป้าย Welcome to อุบลนะคะเป็นป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตตัวเมืองอุบลนะคะ ก็นี่ค่ะอ้าว ป้าผู้ใดล่ะข้ามถนน <laughs> ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวถึงลุงคริสนะคะ ก็เดี๋ยวจะเฟรมให้ดูนะคะ แฟนทางบ้านแล้วจะดูของฝากด้วยนะคะลุงคริสมีอะไรมาฝากว่าเพชรซี่บ้างนะคะ ก็นี่นะคะ ประตูเข้าเขตตัวเมืองอุบลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตสนามบินแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน คิดมาเวียงเจ็ตค่ะ น่าจะลงแล้วนะ
อืม
อ๋ออันนี้ไลออนนี่ ไลออนกับเวียงเจ็ตสีเดียวกันเลย สีคล้ายกันเลยขาวส้ม อู้เย็นๆนี่รถเต็มรถเต็มใช่โอ้โห
เออ
โอ้โห เนาะคนแบบวันศุกร์ด้วยอ่ะ
เออ
อุ้ยบอกทำไมวะเนี่ย โอ้ แล้วพอต้องลงไปก่อนหรือเปล่าโอ้นี่รถเต็มเลยนะคะ รถเต็มเลย จอดรอตรงไหนได้ต้องนู่นหรือเปล่าตรงนู้น
มันกดเข้าไปดิ
ใช่ต้องไปทางนี้
เนียนเลย เออ
หรือ เราจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณคิดจะออกมานานแค่ไหนต้องไปตรงนู้นอ่ะไปจอดฝั่งนู้นเลย อันนี้เขาต่อรอแถวคนลงหรือเปล่า
นี่ละหลับ
เนี่ย อ๋อรับ
คนจะไปตรงตัวนั้น
อ๋อโอเค เดี๋ยวให้ลงก่อนไหมคะ หรือว่าลงพร้อมกัน หรือเอายังไงลงพร้อมกันดีกว่าเนาะเพราะแกไม่น่าจะมาหรอกยังไม่ออกมารอกระเป๋าอีก
เออ
โอ้คนมาเต็มเลยค่ะรอรับเต็มเลย เย็นๆจะเป็นแบบนี้ค่ะแถวโอ้โหอยู่นี่คึกคืนน่ะ อุบลน่ะ แบบเห็นแท็กซี่บอกว่าโหไม่เคยมีเจอนักท่องเที่ยวเลยเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แบบเยอะมากค่ะเดี๋ยวนี้ อุบลเราแตกต่างจาก2-3 ปี
เจ้าลงก่อนก็ได้
อ่ะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวป้าไปซี่ลงก่อนนะคะค่ะ
แล้วไปมันสิได้เลื่อนรถเรื่อยๆนะ
ก็ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ส่วนลุงคองนะคะเขาไปหาที่จอดรถอยู่นะคะ ป้าเพรชชี่ก็เข้ามารอรับลุงคริสก่อนนะคะ ข้างใน ไม่รู้จะออกมาตอนไหนนะคะแฟนโอ้โหดูค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ โอ้โหแบบ เยอะอ่ะ โอ้โหตอนนี้ที่อุบลเราแบบคึกคืนมากเลยนะคะ คึกคืนกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะคะ ไม่รู้จะออกมาตอนไหน ลุงคิดแล้วค่ะกระเป๋าเหลืองๆเสื้อส้มๆมาค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลจำป้าเพรชชี่ไม่ได้มั้งคะป้าเพรชชี่ปล่อยผมตรง เธอฉันไปใดมาเธอ ฮัลโหล
Hello, Betsy.
ฮัลโหลคริสเตียน
Hello.
Yeah.
Hello. Hello.
First time you cannot remember me.
Of course I can remember you always.
ก็ตอนนี้ก็ขึ้นรถกันแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ แฟนทางบ้านค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าโซดาอยู่ไหนนะคะ โซดาอยู่ไหนไม่รู้นะคะ โซดาอยู่ไหนเอ่ยอ้าวทัพทีมก็มาพอดีเป็นไงเท่าไหร่อ่ะ
มาพอดี
ฮะ140เปลี่ยนยางเหรอหรือปะ
เปลี่ยนยางให้จ้ะ
อ๋อเปลี่ยนยางโอเคปกติโซดาไปไหนวะน่ะ โอเคอ่ะเอาเข้าไปข้างในเลยจ้ะลุงไปเอาซอยลุงขน ลงทิมเดี๋ยวนะคะป้าพิซี่ขอเอาของลงก่อนนะคะ โซดาน่าจะอยู่ในบ้านค่ะ ใช่ นะพ่ออุ้ยอุ้ยดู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 ค่ะดีใจคิดถึงเอ้ยคิดถึง โอ้ยคิดถึงแห้งคิดถึงแห้งบ่โซดาแม่ตีหนู แม่ไม่ให้หนูกินข้าวพ่อดูสิหนูผอมลงไหมแม่กลัวหนูเอื้อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโซดาอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูหางค่ะนี่ค่ะถ้าเขาจะรักพ่อเขาค่ะเพราะพ่อเขาเล่นกับเขาแต่ป้าพี่จะไม่ค่อยเล่นเนี่ยเอาป้าเป็นพี่ <laughs> โอเค อุ้ยคริสรู้สึกยูผอมลงไหม
อะไรนะ
ยูผอมลงไหม
Yes.
Yes. A lot.
โอเค
A lot.
โซดาดีใจเลยเรื่องพ่อบ้านหนูผอมลงไหมเอ๊ะผอมลงโอ้โหโซดาหางลูกรู้ว่าดีใจลูกแต่
Yeah. So happy, huh?
save หางนิดหน่อย save หางด้วยตุยโอเค
Oh, men.
โอเคเหม็นมาสั่นไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวคริสอาบน้ำให้โซดาด้วย
Men.
อ่ะทิมเข้าไปเลยจ้ะ
Huh?
ไปลุงไปโซนสาวๆเลยค่ะเดี๋ยวพออ่ะเดี๋ยวเคลียร์ไอ้นั่น อ๋อจ้าจ้าจ้าเอาอันนั่นเลยค่ะอันนั่นเลยอันนั่นของคริสเขาค่ะค่ะ โอ้นี่นะคะ ของฝากค่ะช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตเต็มเลยนะคะ ส่วนอันนี้อาหารค่ะ ส่วนนั้นกระเป๋ารู้สึกจะเป็นกระเป๋าอ่ะเสื้อผ้าลุงคริสนะคะ จะไม่เฟรมอุ้ยมีโซดาด้วย มีขนมโซดา
Come on, soda.
เอ๊ะอะไรคุกกี้
What's this?
อุ้ยอะไรเนี่ ย
Oh, duck. Make from
เหลอเป็ดเหรอ
make from pet.
เหรอเนื้อเป็ดอ่ะโซดากินเป็ดสวิสสิลูก
Huh?
โซดาบอกอีหยังว่าสูงงวะ <coughs> เป็นไง โซดา
She look good, huh? Wow, she look good.
She look good ใช่ไหม
Yeah, she look healthy.
ลุงคิดบอกว่าทำไมโซดาดู healthy
Yeah.
I good take care ไงคริส
Yeah, you did.
ข้าวฉันก็ต้มให้ ก็นี่นะคะ ไปเข้าไปเลยนะ เป็นกินนะมีซื้อของแก้มมาด้วย นี่ค่ะ ลุงคริสเขาก็เอาช็อกโกแลตนะคะ มาให้ทีมงานเขา นี่ค่ะเอาให้ลุงด้วยอ่ะ อ่ะ ให้ลุงเขาด้วย ลุงก็จะได้เอาไปกิน
Okay.
ของสวิตเซอร์แลนด์ อ่ะลุงคุณคิดก็หยิบมาไม่พออ่ะให้ลุงไปด้วย นี่ค่ะ อ่ะช็อกโกแลต
ขอบคุณมากมากครับ
ของเซอร์ค่ะ
Switzerland.
ของสวิตเซอร์แลนด์ โอเคโอ้โหนี่นะคะมะม่วงค่ะ
Uh,
แฟนทางบ้าน โตมากเลย นั่งเลยนะ นั่งเลยนู่นค่ะ นี่ค่ะโอ้โหมะม่วงลูกโตมากเลยค่ะเนี่ยมะม่วงเยอะไหมคริส เนอะ
Lot, lot.
A lot ใช่
Yeah, a lot.
you can check you can check ไอ
ต่างเบิ่ม
อืม
เฮ็ดใส่ล่ะ
อืม
เฮ็ดงานปูนใส่ น้ำลุงหน่อยลุง
อืม
โอ้หน่อยนี่
You take care of rosemary.
ใช่
Good.
นี่โรสแมรี่สิ นี่ค่ะ เอา
And
จากกิ่งเล็กค่ะ เอามาอันนี้พี่แดง อันนี้พี่แดงเขาทำตรงนี้ นี่โรสแมรี่ถูก
uh-huh.
เอามาทดลองให้มันเกิด ส่วนไอ้ต้นนี้ป้าเพชซี่ซื้อมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ
เห็นอยู่
ก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ พี่แดงก็ตัดซะสวยเลยนะคะ
เดี๋ยวว่างๆจะไปเที่ยวแก้งขั้นสูงน่ะ
แก่งขั้นสูงใช่ ทางอำนาจ
ชานุมานครับ
สวยมากอะดูในภาพอะค่ะ
ไปกับไปครับว่าว่างๆก็เอิ้นโลดบ่เป็นหยัง
ไปเท่าใดล่ะทำเมาอะ
โอ้ยเติมน้ำมันไปก็แล้วดอก
เอาไปเที่ยวน้ำไปนั่งกินน้ำดิแก่งขั้นสูง
ช่วงนี้มันสิย่างข้ามโขงได้
เขาบอกว่าเดินข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาวได้ค่ะแก่งคันสูงค่ะ อันเนี้ย ลุงเขาบอกค่ะ เห็นไหมดีไหมคริส
Yeah.
เนี่ยทำใหม่ไอ้นี่แหละเทลพี่แดงดู ป้าเพซี่นะคะให้พี่แดงดูเพราะว่าตรงนี้จะเอามาเสาวรสหวานไอโซนนี้เป็นเสาวรสเปรี้ยว
Ah.
อันนี้เสาวรสหวานที่ยา take from เชียงใหม่อ่ะ เนี่ยก็เลยจะเอามาแล้ว can make some ต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนอันนี้จะมาปลูกมะเขือเทศ ก็ให้พี่แดงทำจั่วให้ค่ะเนี่ยน่ารัก เนี่ยค่ะ
Uh-huh.
เดี๋ยวก็จะให้พี่แดงเอาพันธุ์ มะเขือกำลังเพาะอยู่ตรงนู้นค่ะ ส่วนนี้ตรงนี้ค่ะเราก็จะเอาโล่งๆไว้ตรงนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเอาไว้ตากข้าวด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเวลาเราอะไรเสร็จเราอาจจะทำอะไรให้มันดูนั่นกว่านี้นะคะแต่ว่าณจุดนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะคะ ลุงคิดเขาคิดถึงค่ะเขาคิดถึงสวนเขา คิดถึงสวนแล้วก็ที่นู่นไปไหนก็ไม่ได้ค่ะอากาศเย็นค่ะ โซดาก็ใช่ไหม look healthy ขึ้น
Look good, Soda.
ลุงคิดบอกว่าโซดาดูดีดูดีกว่าตอนที่ลุงคิด take care better when you take care I take care good ป้าเพซี่จะทำอะไรนะคะถ้าได้ทำนะ จะเป็นคนทำละเอียดทำละเอียดแล้วทำด้วยใจค่ะเอาใจอ่ะเอาใจใส่อะค่ะไม่ใช่ว่าสักแต่ทำนี่คือนิสัยป้าแต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำไม่สนใจนะแต่ถ้าทำคือต้องทำให้ดีเป็นไงแผลโซดา
Your hair come back. No, hair look good.
Better ใช่ไหมหน้าเนอสดใสอุ้ยดีใจอุ้ยดีใจครับพ่อพ่อกลับมาแล้ว แผลเป็นไง โอเคใช่ไหม dry ไหม
Yeah, it look good.
อ๋อโอเค
ว่างลงน้ำโขงบัก เออไปไหวแม่โอ้ย
มอง
ตามพ่ออย่างเดียวเห็นไหมนี่คือโซดาค่ะถ้าเกิดพ่อมาก็จะตามแต่พ่อก็ไม่สนใจ
รอพ่อมามองบอกโซดารอป๊าป๊าใช่ไหม
<laughs>
มาคอเคลียร์เรา
นี่เดินอีกมาอีกแก คิดถึงพ่อเหรอเลิก
ดีใจ ดีใจป๊าป๊ามาแล้ว
นี่นะคะ นี่ค่ะ อาหารที่ลุงคริสเอามานะคะ โอ้โห เสื้อนี่ลุง เอาไว้ซัก โอ้โหฟองดูแท้เลยนะคะเนี่ย ค่ะขึ้นเครื่องมาเลย แล้วก็ โอ้นี่ถุงโอ้ยังเย็นอยู่เลยอ่ะ ถุงเก็บความเย็นค่ะ
Still cold?
Yes ยังเย็นอยู่เลย
Nice.
โอ้โห ชีสยังแข็งอยู่เลยคริส
Nice.
ใช่ยังเย็นอยู่เลยอะ ป๊าดเธอ หมูยอ ที่ หมูยอสวิตอันนี้อะไรลากาเลตเหรอ
No, this is cheese for taking the egg or eat like that from the
อ่า
mountain cheese.
ป๊า ด
It's really good.
โอ้โห
This for you from Migros. This is the one that we buy from when we driving back.
ฮะ อ๋อ ฟอร์มเมกเหรอ
Yeah. One for you.
อ๋อที่ไอชอบอ่ะใช่ไหม
Yeah, yeah.
You driving go by เหรอ
Yeah.
With
Not there. They have a lot.
เหรอ
Migros. Yeah.
อ๋อ นี่ smoke salmon ด้วย โอ้โห อันนี้ทูใช่ไหม
Yeah.
โอเค อันนี้อีกถุงค่ะ ป๊าด ไปเอาของกินจริงๆนะคะเนี่ยลุงคริสเนี่ย โซดาก็ อันนี้ หมูยอ ป้าเพชซี่จะเรียกหมูยอฝรั่งค่ะ ส่วนอันนี้ ลากาเลต
Uh-huh.
ลากาเลต โอ้โหเกือบ14อันนี้อะไรเนี่ย23เหรอ with tax ไงเนี่ย
No, before 23 now have the promotion 14 francs.
อ๋อโปรโมชั่นโอเค
Mm-hmm.
ฉันชอบโปรโมชั่น
Mm-hmm.
อุ๊ย อันเนี้ย ที่ไอ้ไลท์อ่ะ นี่ ที่ว่าเปรี้ยวๆเป็นฮอทดอกเปรี้ยว yes โอ้ a lot คริส โอ้โห 3 4 5 5 อันเลย ส่วนอันนี้คือ
Same.
เหรอ
A little bit different taste, but different size.
ส่วนอันนี้ โอ้โห
Weisswurst.
White wash yes อันนี้ก็ลากาเลต ปาด เยอะมาก เยอะเวอร์ อันนี้ถุงนี้เก็บไว้ได้ใช่ไหม Can keep
Yeah, you keep that for this, keep everything cold.
นี่นะคะของฝากเมย่าฝากมาให้ป้าเพชซี่ค่ะ อ้าว เปิดจังไดเนาะ เมย่าฝากมาให้ค่ะแฟนทางบ้าน
Ah, can glide there.
เออเหรอ คิดบอกกันไกล โอเค อือฮะอุ้ย อุ้ยเอียงหนออุ้ย
Ah.
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย
Chocolate bunny for Easter.
เหรอ
<laughs>
อันนี้ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
Yeah, Easter bunny.
อุ้ยเอ้ย you don't know เหรอคริสอุ้ยลุงคริสก็ไม่รู้อ่ะว่าแม่ย่าฝากโอ้โหช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้อีสเตอร์ช็อกโกแลตค่ะ ค่ะมีค่ะดูกระต่ายค่ะ แล้วนี่ไข่กระต่าย
It's chocolate kai
โอ้ย thank you หมามี อีสเตอร์ใช่ไหมก็จะหา ไข่กันใช
for Easter. Yeah, for Easter.
่ โอ้โหขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ โอ้เวลาเครียดๆนะคะ กินช็อกโกแลต Thank you
Even when you feel low, you can still go.
mommy thank you too much.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.